สวัสดีค่ะมาพบกับช่องพยาบาลยอดนักเล่าเช่นเคยนะคะวันนี้นะคะนันมีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะคะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาชามือใครบ้างที่ชานะคะแล้วก็รู้สึกแบบชานิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนะคะ แล้วก็มีแบบบางครั้งแบบเราหยิบจับอะไรแล้วเหมือนมันแบบชาแล้วก็มันแบบหล่นเลยอะแบบเหมือนอ่อนแรงแบบนี้ต้องมาฟังนะคะเพราะว่าคุณอาจจะเป็นโรคพังผืดกดทับเส้นประสาทบริเวณข้อมือก็ได้ค่ะ บอกเลยว่าโรคนี้นะคะเป็นกันเยอะมากเลยค่ะแล้วก็อาการแบบอ่อนแรงอะไรอย่างนี้อาการชาอย่างนี้ตื่นมาเหน็บชาประมาณนี้เป็นกันเยอะค่ะเพราะฉะนั้นมารู้กันดีกว่าว่าโรคนี้มันเป็นอะไรมันคืออะไรนะคะอาการเป็นยังไงนะคะแล้วต้องรักษายังไงไปฟังกันเลยจ้า
โรคพังผืดกดทับเส้นประสาทบริเวณข้อมือ หรือ cts เกิดจากการกดทับเส้นประสาทมีเดียนบริเวณข้อมือ โดยเส้นประสาทนี้จะวางตัวอยู่ในช่องที่มีลักษณะเหมือนอุโมงค์ เส้นประสาทมีเดียนมีหน้าที่รับความรู้สึกของนิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง และนิ้วนางครึ่งนิ้วค่ะ รวมถึงกล้ามเนื้อบริเวณโคนหัวแม่มือด้วยค่ะ เมื่อเส้นประสาทมีเดียนถูกกดทับ จึงทำให้การทำงานผิดปกติไปค่ะ แล้วเมื่อกดทับเส้นประสาทแล้วจะมีอาการอย่างไร ก็จะรู้สึกชาบริเวณนิ้วมือ หรือมือ หรือปวดแสบเหมือนถูกเข็มทิ่ม บริเวณนิ้วหัวแม่มือ นิ้วชี้ นิ้วกลาง หรือนิ้วนาง แต่จะไม่เกิดอันตรายกับนิ้วก้อยนะคะ อาการนี้จะเกิดขึ้นเยอะในช่วงกลางวัน ในช่วงที่มีการทำกิจวัตรประจำวัน เช่น ขับรถ หรือว่าหยิบสิ่งของต่างๆ เช่นการถือโทรศัพท์มือถือ ถือแท็บเล็ต ผู้ป่วยบางรายอาจจะมีอาการในช่วงตอนนอน เนื่องจากการงอข้อมือโดยไม่รู้ตัว และทำให้เกิดอาการชา จนปลุกผู้ป่วยและต้องตื่นมาสะบัดมือกลางดึกเลยค่ะ ในขณะเดียวกัน อาการปวดก็จะส่งผลให้มีการตื่นช่วงกลางคืนได้ โดยที่ผู้ป่วยสามารถสังเกตได้จากมีเหน็บชาในช่วงเช้า ความรู้สึกชาอาจจะมีมากขึ้น จนอาจทำให้มือเนี่ยอ่อนแรง และทำให้หยิบจับสิ่งของต่างๆเนี่ยก็จะหล่นจากมือทันทีเลยค่ะ สาเหตุของ carpal Tunnel Syndrome ก็เกิดจากการที่เส้นประสาทมีเดียนถูกบีบอัดหรือกดทับบริเวณข้อมือ ซึ่งอาจมีปัจจัยต่างๆที่เป็นสาเหตุดังนี้ค่ะ อย่างที่ 1 คือพันธุกรรม โดยผู้ที่มีข้อมือเล็ก เช่น ผู้หญิงจะเสี่ยงต่อการบีบอัดหรือกดทับเส้นประสาทมีเดียนสูงค่ะ อย่างที่ 2 ก็คือความผิดปกติด้านโครงสร้าง เช่น ข้อมือหักหรือเคลื่อน ซึ่งอาจทำให้เส้นประสาทมีเดียนถูกกดทับได้ค่ะ 3 ก็คือการใช้งานมือและข้อมือที่ไม่เหมาะสม โดยเคลื่อนไหวข้อมือและมือในลักษณะเดียวกันต่อกันเป็นเวลานาน จะทำให้มีแรงกดที่เส้นประสาทมีเดียนมากขึ้น เช่น คนที่ต้องทำกับข้าว แม่บ้าน แม่ครัวเป็นต้นค่ะ อย่างที่ 4 เส้นประสาทถูกทำลายจากโรคเรื้อรัง เช่น ผู้ป่วยเบาหวานที่มีเส้นประสาทมือถูกทำลาย ก็จะมีความเสี่ยงสูงต่อการเป็น cts ค่ะ อย่างที่ 5 การอักเสบของเนื้อเยื่อบริเวณข้อมือ เช่น ข้อมืออักเสบ ซึ่งจะมีผลต่อเยื่อบุรอบเอ็นยึดข้อมือ และอาจทำให้เส้นประสาทมีเดียนถูกกดทับได้ค่ะ 6. ภาวะอ้วน เป็นอีกปัจจัยเสี่ยงที่อาจทำให้เส้นประสาทข้อมือถูกบีบอัด หรือรับแรงจนเกิดภาวะ cts ได้ค่ะ 7. การเกิดของเหลวคั่งในร่างกาย ซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงจากระดับฮอร์โมนในผู้หญิงตั้งครรภ์หรือผู้หญิงวัยหมดประจำเดือน จนทำให้เส้นประสาทมีเดียนถูกกดทับค่ะ 8. ภาวะอื่นๆ เช่น ไฮโปไทรอยด์ ความผิดปกติของต่อมใต้สมองและไตวายค่ะ นอกจากนี้ถึงแม้ว่ายังไม่มีรายงานที่แน่ชัดนะคะ ว่าการที่ใช้เครื่องจักรหรือว่าเครื่องยนต์ที่มีการสั่นเป็นเวลานาน การใช้คอมพิวเตอร์ และการงอข้อมือซ้ำๆ ก็อาจจะทำให้เส้นประสาทมีเดียนถูกกดทับ หรือทำให้โรคแย่ลงได้ค่ะ ต่อไปเป็นการวินิจฉัยภาวะ carpal Tunnel Syndrome นะคะ แพทย์มักจะวินิจฉัยจากการซักประวัติผู้ป่วยร่วมกับการตรวจร่างกาย และจะมีการตรวจด้วยวิธีอื่นๆค่ะ อย่างแรกเลยเขาจะตรวจมือนะคะ ตรวจสอบอาการชา หรือว่าอาการเหน็บชานะคะ จากเส้นประสาทมีเดียนถูกกดทับ ซึ่งจะทำได้โดยเคาะบริเวณเส้นประสาทมีเดียนตรงข้อมือ หรือทำให้เส้นประสาทมีเดียนตึงมากขึ้นโดยการดัดข้อมือ เพื่อให้ผู้ป่วยแสดงอาการผิดปกติที่ชัดเจนมากขึ้นค่ะ อย่างที่2เขาจะทดสอบความไวต่อความรู้สึกบริเวณปลายนิ้วมือ เมื่อถูกสัมผัสอย่างแผ่วเบาค่ะ อย่างที่ 3 ในการตรวจมือนะคะ เขาจะตรวจดูภาวะอ่อนแรง และการฝ่อของกล้ามเนื้อบริเวณฐานนิ้วโป้งค่ะ ต่อไปเป็นการตรวจทางสรีรวิทยาไฟฟ้าค่ะ หรือว่าส่งตรวจพวก EMG นะคะ ก็จะเป็นการวัดความเร็วของกระแสประสาท เพื่อดูประสิทธิภาพของการนำกระแสประสาทบริเวณมือกับแขนค่ะ อย่างต่อไปเขาจะตรวจคลื่นไฟฟ้ากล้ามเนื้อนะคะ เพื่อตรวจหาความเสียหายของเส้นประสาทกับกล้ามเนื้อ ซึ่งมักจะใช้ตรวจวินิจฉัยในกรณีที่ต้องการความแน่ชัดขึ้นเท่านั้นค่ะ ต่อไปเป็นการตรวจทางรังสีวิทยา การเอ็กซเรย์เพื่อดูโครงสร้างของมือ ด้วยการฉายภาพรังสี จะช่วยคัดกรอง cts จากโรคอื่นๆได้ อย่างเช่นพวกโรคข้ออักเสบ เอ็นยึดบาดเจ็บ กระดูกหักพวกนี้ค่ะ หรือแพทย์อาจจะส่งอัลตราซาวด์เพื่อวิเคราะห์การบีบอัดของเส้นประสาทมีเดียนด้วยคลื่นเสียงความถี่สูงค่ะ หรือแพทย์อาจจะส่ง MRI ก็ได้นะคะ เพื่อดูเนื้อเยื่อบริเวณเส้นประสาทมีเดียนที่ผิดปกติ จากการสแกนด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ เช่นแผลจากการบาดเจ็บ หรือมีเนื้องอกบริเวณข้อมือค่ะ ต่อไปเป็นการรักษาภาวะ carpal Tunnel Syndrome นะคะ เมื่อรู้สึกชาปวด ไม่สามารถใช้มือหรือข้อมือได้ตามปกติเนี่ย ผู้ป่วยก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็เข้าพบแพทย์ทันทีค่ะ เพื่อไม่ให้เส้นประสาทมีเดียนเนี่ยเสียหายมากขึ้น โดยจะมีการรักษาดังนี้ค่ะ เบื้องต้นเลยนะคะ อย่างแรกเลย ผู้ป่วยก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิต พักมือนะคะหลังจากที่ใช้มือเป็นเวลานาน หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่อาจทำให้อาการแย่ลง มีการประคบเย็นนะคะ เมื่อมีการอักเสบมือบวมค่ะ เพื่อชะลอและป้องกันความเสียหายที่จะเกิดกับเส้นประสาทมีเดียนที่ข้อมือค่ะ อย่างที่2นะคะ ก็อาจจะมีการใส่เฝือกและอุปกรณ์ช่วยพยุงค่ะ เพื่อจัดวางให้เส้นประสาทมีเดียนอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม ไม่ตึงตัว หรือถูกกดทับ โดยเฉพาะเมื่อผู้ป่วยต้องการนอนหลับหรือทำกิจกรรมที่อาจทำให้อาการของโรคมันแย่ลงค่ะ อย่างที่3นะคะ ก็จะทำกายภาพบำบัดมือค่ะ นักกายภาพบำบัดจะแนะนำวิธีและขั้นตอนการกายภาพบำบัดบริเวณข้อมือ เพื่อทำให้เส้นประสาทมีเดียนเคลื่อนไหวในช่องข้อมือได้สะดวกขึ้นค่ะ อย่างที่4นะคะ ก็จะเป็นการรับประทานยาแก้อักเสบกลุ่ม NSAID ค่ะ เช่น ไอบูโปรเฟน นาพรอกเซน ค่ะ อย่างที่5นะคะ แพทย์อาจจะพิจารณาใช้ยาสเตียรอยด์ค่ะ เช่นการฉีดยาคอร์ติโคสเตียรอยด์กับคอร์ติโซน เช่นลิโดเคนนะคะ เข้าทางช่องมือค่ะ และรับประทานยาเพนิซิลลินนะคะ เพื่อลดการอักเสบและลดอาการปวดค่ะ แต่การรักษาด้วยวิธีนี้เนี่ยมักเป็นผลเพียงชั่วครั้งชั่วคราวนะคะ และก็ไม่ใช้ในผู้ป่วยเบาหวานค่ะ มีข้อจำกัดนะคะ แพทย์จะเป็นคนพิจารณาค่ะ และการรักษาโรคประจำตัวอื่นๆนะคะ เช่นผู้ป่วยเบาหวานและข้อมืออักเสบนะคะ ก็ควรเข้ารับการรักษาเพื่อควบคุมอาการของโรคนั้นๆให้ดี เพื่อป้องกันอาการกำเริบและผลข้างเคียงอื่นๆที่เป็นอันตรายค่ะ และการรักษาต่อไปนะคะ อาจจะเป็นการรักษาโดยการผ่าตัดค่ะ หากการรักษาเบื้องต้นเนี่ยไม่ได้ผลดีนะคะ หรือผู้ป่วยมีอาการรุนแรงมากขึ้น ผู้ป่วยจะต้องเข้ารับการผ่าตัด เพื่อที่จะลดแรงกดที่เส้นประสาทมีเดียน ผ่าตัดเอ็นยึดข้อมือ เพื่อขยายขนาดช่องข้อมือ ซึ่งจะช่วยลดแรงกดบริเวณเส้นประสาทมีเดียน โดยการผ่าตัดเอ็นยึดข้อมือจะมี2วิธีค่ะ 1. การผ่าตัดขยายช่องข้อมือด้วยวิธีการผ่าแบบเปิดปกติค่ะ แพทย์จะกรีดรอยเปิดบนฝ่ามือขนาดประมาณ2นิ้ว แล้วผ่าตัดนำเอ็นยึดข้อมือบางส่วนทิ้งไปค่ะ 2. การผ่าตัดขยายช่องข้อมือด้วยการส่องกล้องค่ะ โดยแพทย์จะกรีดรอยบนมือนะคะ หรือข้อมือประมาณ 1-2 จุดค่ะ ขนาดประมาณครึ่งนิ้ว แล้วผ่าตัดเอ็นยึดข้อมือบางส่วนทิ้งไป โดยสอดกล้องช่วยในการผ่าตัดค่ะ ซึ่งผู้ป่วยจะปวดแผลน้อยกว่านะคะ เพราะว่าแผลจะเล็กกว่าค่ะ โดยหลังผ่าตัดนะคะ ในช่วงแรก ผู้ป่วยจะต้องใส่เฝือกหรืออุปกรณ์พยุงมือไว้ค่ะ และก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตด้วยนะคะ หลีกเลี่ยงการขับรถ ไม่หยิบจับสิ่งของที่มีน้ำหนักมากเป็นต้นค่ะ เพื่อช่วยให้การรักษาได้ผลดีขึ้นจนกว่าแผลจะหายเป็นปกติ ซึ่งโดยมากจะใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือนค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ผู้ป่วยบางรายอาจจะใช้เวลาถึง 6-12 เดือนเลยนะคะ ถึงจะฟื้นตัวแล้วก็หายเป็นปกติ ซึ่งในระหว่างนี้นะคะ ผู้ป่วยอาจจะรู้สึกชาหรือว่าอ่อนแรงเล็กน้อยบริเวณมือหรือข้อมือได้ด้วยนะคะ ต่อไปเป็นภาวะแทรกซ้อนของ carpal Tunnel Syndrome ค่ะ ผู้ป่วยมักไม่มีภาวะแทรกซ้อนนะคะ แต่กล้ามเนื้อบริเวณฐานนิ้วโป้งอาจจะอ่อนแรงและฝ่อถาวรได้ หากไม่ได้รับการรักษาแต่เนิ่นๆ และจะทำให้ผู้ป่วยไม่สามารถหยิบสิ่งของได้ตามปกติได้ค่ะ ต่อไปเป็นการป้องกันนะคะโรค carpal Tunnel Syndrome นี้ค่ะ ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตนะคะ ซึ่งอาจจะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคได้ค่ะ เช่น การใช้งานมือและข้อมือด้วยความระมัดระวัง ใช้ปากกานะคะที่จับเขียนได้สะดวก กดแป้นพิมพ์เบาๆนะคะ ใช้เมาส์คอมพิวเตอร์ที่จับได้ถนัดมือ วางแป้นพิมพ์ในระดับเดียวกันหรือต่ำกว่าข้อศอกเล็กน้อย และหลีกเลี่ยงการแอ่นข้อมือขึ้นหรือลงจนสุดค่ะ และอย่าลืมพักมือเป็นระยะระยะนะคะ โดยอาจจะยืดดัดหรือหมุนข้อมือหมุนมือ โดยเฉพาะหากต้องทำงานเครื่องจักรหรือเครื่องยนต์ที่สั่นและต้องใช้แรงมากค่ะ และต้องปรับปรุงท่วงท่าที่ผิดปกติของร่างกายด้วยนะคะ เช่น ไม่ห่อไหล่ไปข้างหน้าหรือยักไหล่ เพราะอาจจะส่งผลเสียต่อมือข้อมือได้ค่ะ และต้องไม่สวมเฝือกข้อมือนะคะ ที่มันคับหรือว่าแน่นเกินไปด้วยนะคะ บางคนใส่นอนขณะหลับจะมีผลเสียค่ะ และต้องควบคุมน้ำหนักนะคะ ให้อยู่ในเกณฑ์ปกติเสมอค่ะ ไม่ให้มีภาวะอ้วนนะคะ อย่าลืมเช็ค BMI กันด้วยนะคะ และต้องรักษาความอบอุ่นของมือเพื่อลดอาการปวดและตึง เช่น สวมถุงมือหากต้องทำงานในสภาพที่อากาศหนาวเย็นค่ะ และอย่าลืมเข้ารับรักษาโรคต่างๆนะคะ ควบคุมโรคอื่นๆนะคะ ที่อาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงของการเกิด carpal Tunnel Syndrome ค่ะ เช่น โรคเบาหวาน โรคต่อมไทรอยด์และข้ออักเสบรูมาตอยด์ค่ะ อย่าลืมไปพบแพทย์ตามนัดนะคะ ดูแลสุขภาพตนเองให้ดีค่ะ และก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างค่ะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ